ก็สามารถที่จะ ทำให้ผิวเรากระชับ แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอ ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ ลดฝ้ากระแล้วก็พวกจุดดำๆเนี่ยได้เยอะเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้ว ฤดูหนาวก็กลางคืนก็ค่อนข้างที่จะหนาว แล้วก็กลางวันเนี่ยจะร้อนมาก ซึ่ง คุณสมบัติของแดดช่วงนี้นะคะ ก็จะแผดเผามากในส่วนของอ่าทั้งใบหน้าแล้วก็ผิวของเรานะคะ วันนี้หนูนาก็เลยมีอ่าก็เรียกว่าสมุนไพรความงามมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ก็เรียกว่าอะไรนะหมื่นปีบ่เฒ่า ก็คือหมื่นปีก็ไม่แก่นะคะ เป็นสมุนไพรใบยะนาง ใบยะนางที่ เพื่อนๆเคยรู้ถึงสรรพคุณนี้แหละค่ะ แล้วก็จะมี ใบตำลึง ใบตำลึงก็จะเป็นในส่วนของ อ่าคลิปก่อนหน้าที่หนูนาเคยทำไป ในส่วนของลดสิวฝ้ากระด้วยใบตำลึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนผสมนะคะ อันนี้ใบย่านางที่หนูนาใช้ ก็เก็บมาสดๆจากข้างบ้านนะคะ ประมาณสองกำมือนะคะ ใช้ใบก็ไม่แก่ไม่อ่อนมาก ส่วนใบตำลึงก็ใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่แก่ไม่อ่อนมาก เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในนี้จะเป็นอันนี้ว่านหางจระเข้นะคะ หนูนาปอกเอาเฉพาะวุ้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หนูนาใช้ประมาณอ่ะครึ่งครึ่งใบค่ะ ครึ่งใบใหญ่ๆ แล้วก็มีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งหนูนาใช้น้ำผึ้งแท้สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อันนี้หนูนาใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สรรพคุณต่างๆของสมุนไพรที่เราใช้นะคะ ตัวนี้เราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ตัวนี้ก็มีทั้งวิตามิน เอ วิตามิน บี แล้วก็มีวิตามิน ซี ด้วย สารต้านอนุมูลอิสระด้วย มีฤทธิ์เย็นนะคะ ทำให้กระชับรูขุมขน แล้วก็หน้าเราก็จะกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก ทั้งใบใบตำลึงก็เหมือนกันนะคะ เช่นกันที่บอกว่ามีวิตามิน เอ วิตามิน อี เยอะมาก ในส่วนของตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ทำให้หน้าเรากระจ่างใสนะคะ ส่วน ทั้งสามส่วนนี้ก็เช่นกันนะคะ สรรพคุณต่างๆเขาเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นว่าตัวนี้ก็ทำให้หน้าเรากระชับกระจ่างใส พวกน้ำผึ้ง สิวที่เป็นสิวอักเสบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยรักษานะคะ แล้วก็นี่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะเป็นตัวให้ ต้านอนุมูลอิสระกระจ่างใส สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรสมุนไพร มันก็จะมีสัดส่วนผสมที่ต้องอ่าค่อนข้างที่ไม่ใช่ว่าอะไรเยอะไป มันก็จะไม่ดีเหมือนกันนะคะ ก็ต้องค่อนข้างที่จะให้มันสัดส่วนมันได้ ทำให้ ประสานกันผสมผสานกันแล้วสามารถสร้างคุณประโยชน์ที่สูงสุดให้กับเราได้นะคะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ การทำนะคะ ครั้งแรกที่ต้องใส่ก็คือในส่วนของ เดี๋ยวนะคะ เราต้องใส่ในส่วนของว่านหางจระเข้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้จะเป็นน้ำ น้ำที่จะค่อนข้างที่จะทำให้อ่าหล่อลื่นแล้วก็ปั่นง่ายนะคะ แล้วก็หนูนาก็จะใส่น้ำผึ้งกับ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไป หลังจากนั้นนะคะ ต่อด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เราใส่พวกที่เป็นน้ำน้ำลงไปก่อนเพื่อที่จะการปั่นมันง่ายนะคะ เพราะว่าในส่วนของใบเนี่ยค่ะ ใบย่านางอ่ะ มันจะค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำ เราต้องใส่ในส่วนของที่เป็นน้ำลงไปก่อน หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบตำลึง เมื่อใบตำลึงผสมกับในส่วนของน้ำผึ้งว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะละเอียดแล้วล่ะ ดังนั้นเราก็ใส่ใบย่านางลงไป ตัวนี้นะคะไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่ามันจะมีของเหลวที่ช่วยให้ใบย่านางเรามีน้ำอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ต้องใส่น้ำลงไป ใช้ความเข้มข้นของสมุนไพรนี้เลยค่ะ ในการที่จะทำให้สรรพคุณของเขาออกมาเยอะที่สุด นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยแหละ แล้วก็เข้มข้นด้วย นี่เลยค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ นี่หนูนาก็เก็บใส่กระปุกไว้ ก็จะเป็นกระปุกเครื่องสำอางเก่าๆ หรือว่ากระปุกอะไรก็ได้นะคะที่สะอาด เก็บตัวนี้ไว้ใส่ในตู้เย็นได้ประมาณสองสัปดาห์เลยละค่ะ แล้วก็ในส่วนที่เราจะนำมาใช้ อันนี้หนูนาที่เหลือหนูนาก็จะนำมาใช้ เราก็ทำการ เราจะใช้ด้วยการพอกลงไปเลยค่ะ ทาลงไปเลย ลองคิดดูนะคะ สมุนไพรที่มีสรรพคุณ มีคุณค่า มีประโยชน์ล้วนๆเลยที่เราใช้ ทาไปให้ถึงคอเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของลำคอจริงๆแล้วในส่วนของ อ่าบริเวณนอกเสื้อผ้าที่ ที่เราโผล่ออกมาที่คอนะคะ ตัวนี้เราก็ต้องบำรุงด้วย แล้วก็ต้องสวยใส อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่าผิวก็จะต้องสม่ำเสมอกันนะคะ สวยใสสม่ำเสมอกัน ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้ไปด้วย แต่ว่าตัวนี้ใช้เวลาหน่อย อ่าเราอาจจะไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ให้สมุนไพรเนี่ยซึมเข้าไปสู่ผิวของเราให้เยอะที่สุด เดี๋ยวพักไว้สัก สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดบ้านกัน หนูนาไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ล้างหน้าอะไรเช็ดตามบริเวณคอหรือว่าลำคอนี้เราก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นๆเช็ดก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะ ทำให้ผิวเรากระชับ แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอ ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ ลดฝ้ากระแล้วก็พวกจุดดำๆเนี่ยได้เยอะเลย แล้วก็บริเวณใต้ตาค่ะ บริเวณใต้ตาของเราอ่าจริงๆหนูนาอยากให้เน้นว่าเราพอกไว้ เยอะๆก็ได้นะคะ เพราะว่าบริเวณใต้ตาเราจะไม่มีรูขุมขน ทำให้มันมีรอยตีนกาแล้วก็รอยย่น ง่ายมาก ดังนั้นคือถ้ามีเวลาเราก็ทำนะคะ ก็คืออาจจะช่วงเย็นๆอ่าพอกไว้แล้วก็ทำกับข้าวนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็อาบน้ำ แล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็ใช้อ่าครีมบำรุงของเรา ในการ ทาแล้วก็นอนได้เลย หรือไม่ถ้าช่วงกลางวันอย่าลืมนะคะ เราทำเสร็จล้างเสร็จก็ครีมบำรุง แล้วก่อนออกไปจากข้างนอก อ่าลืมไม่ได้เลยค่ะ ครีมกันแดด พวกโลชั่นกันแดดต่างๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าช่วงแดดแรงแบบนี้ ซึ่งตัวนี้จะป้องกันพวกฝ้าแล้วก็พวกกระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำให้เราได้นะคะ เพราะว่าถึงเราจะบำรุงมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราไม่ป้องกันแสงแดด หน้าก็จะกลับมาดำหมองคล้ำเหมือนเดิมได้นะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้ามี คลิปอะไรดีๆ หรือว่ามี พวกผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติดีๆ หนูนาจะมา แชร์ให้เพื่อนๆดู แล้วก็เราจะทำเราจะสวยไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ